สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ Nicha Games อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะนิชาก็จะมาสอนหา Crumpet เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า Crumpet ของเราเนี่ยยังไม่หมดเลย นั้นเดี๋ยวเราจะไปหากันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะไปสถานที่นี้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือ ชึบไงล่ะ ไปกันเลยชวบ พอเรามาถึงนะคะ เราก็มาเอาพิซซ่ากันเลยค่ะ ใครถือดีนะทิก้าละกัน แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ เราจะเอาลูกบาสเกตบอลตัวนี้นะ ชึบเอามาให้น้องทิก้าถืออีกแล้วนะคะ แล้วก็ไปที่โกดังแมวกันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปที่โกดังแมวกันเลย อาจารย์ประเดี๋ยวขอประทานโทษนะคะคุณผู้ชม เฮ้ยเราต้องไปที่หอพักก่อน โอ้ยออกไปใหม่เลย เฮ้ยเสียเวลาแท้ๆ ก่อนหน้านี้นะคะ เราต้องไปที่หอพักค่ะ พอเรามาถึงแล้วนะคะ เราก็จะเห็นตรงแถวเชลฟ์อะไรพวกนี้นะ นี่ พวกเชลนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้องถ้วยรางวัลสีทองเนี่ยนะ ไปกันค่ะ พาน้องไปที่โกดังแมวกันนะ ไปกันเลย ไปที่โกดังแมวกันค่ะ แล้วก็มาตรงทางนี้เลยนะคะ ให้พี่ริต้าสุดสวยเนี่ย เป็นคนถือนะ เราจะให้น้องถือพิซซ่า แล้วก็กับถาดสีตรงที่มันมีอยู่ที่โกดังแมวอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นอย่าลืมเปิดพิซซ่าก่อน ปึ้ง นี่ได้น้อง Crumpet เป็นน้องตัวนี้แล้วนะคะ น่ารักมากเลยนะ พอเราได้เสร็จแล้วนะ เราก็จะให้น้องพี่ริต้าคนเดิมนะคะ ถือลูกบาสเกตบอล แล้วก็ถือถ้วยรางวัลนะคะ โอ๊ย ถ้วยรางวัลเนี่ยหายไปไหนเนี่ย โอเค แล้วก็จึ๊บ ออกมาก็จะได้เป็นน้อง Crumpet ตัวนี้นะคะ น่ารักเหมือนกันเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะ ไปที่หอพักกันอีกรอบนะคะ ไปกันเลย ไปกันเลย พอเรามานะคะทุกคนจะเห็นชั้นสองมันจะมีเชลฟ์ตรงนี้นะคะ เราจะเอาน้องปลาหมึกเนี่ย ไปเนาะ แล้วหลังจากนั้น เรานะคะก็จะไปที่ โอเคนะคะ เราก็จะไปที่รับของขวัญฟรีหรือสถานีไปรษณีย์นั่นเอง แล้วก็จะมาทางนี้นะคะ แล้วก็เห็นตรงแถวตู้ล็อกเกอร์ใช่ไหม นั่นแหละตรงตู้ล็อกเกอร์นะคะ มันจะมีต้นนี้อยู่ เราก็จะนำ กันแบบ เอา ตู้นี้กันต้นนี้นะคะ แล้วก็ไปที่โกดังแมวกันเลย ปิ้ว ไปที่โกดังแมวกันเลยค่ะ เราก็จะไปที่โกดังแมวกันเลย เราก็ต้องรอนะคะ รอให้นานๆไปเลยค่ะ เฮ้ยขี้เกียจรอที่สุดเลย ไหนทุกคนชอบในการรอในเมือง Toca ไหมอ่ะมาแล้ว พูดถึงก็มาซะแล้ว ให้พี่ลิต้าถือต้นไม้ที่เราไปเอามาจาก สถานีไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ น้องปลาหมึกนะ อ้าวขออภัยนะคะทุกคนนิชา สมองเบลอไปหน่อยจำผิดคนนิชาก็ตกใจไปหมดตกใจไปตะตบเลยทำไมมันทำแกมเป็นไม่ได้ คือต้องให้พี่ลิต้าทำนะคะ พี่ลิต้า ก็จะได้เป็นรูปตัวนี้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้แคมเป็ดมาน้อง3ตัวแล้ว นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ ถึงมาจะเลยแต่ขอให้ลาไปก่อน เพราะลาเขาอยากไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่นารีเนี่ยจะหาแคมเป็ดตัวใหม่ๆมาด้วยนะ บ๊ายบาย